งานและหน้าที่ความรับผิดชอบในการบริหารคลื่นความถี่ของชาติมีดังนี้ วางแผนและออกกฎระเบียบในการบริหารคลื่นความถี่ จัดการการคิดค่าธรรมเนียมความถี่ วางแผนการกำหนดความถี่วิทยุ การจัดทำแผนความถี่วิทยุหรือช่องความถี่วิทยุ การจัดสรรความถี่วิทยุ การอนุญาตให้ใช้ความถี่วิทยุ รวมไปถึงการกำหนดความถี่แบบที่ไม่ต้องมีใบอนุญาต สร้างให้เกิดความร่วมมือและให้มีกิจกรรมประชาพิจารณ์ สร้างความร่วมมือเพื่อการประสานงานด้านความถี่ในระดับสากลและระดับภูมิภาค จัดทำมาตรฐานข้อกำหนด และการอนุญาตให้ใช้และนำเข้าอุปกรณ์ ติดตามดูแลเฝ้าระวังการใช้ความถี่ การบังคับใช้กฎระเบียบ และประกาศการใช้ความถี่ ซึ่งมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องคือการตรวจสอบ และการสืบสวนสอบสวน สนับสนุนการบริหารจัดการในด้านต่างๆ เช่น กฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศและระบบอัตโนมัติ วิศวกรรมด้านความถี่และการฝึกอบรม ระบบการบริหารคลื่นความถี่ระดับชาติ ตามมาตรฐาน ITU องค์กรบริหารความถี่ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบเป็นองค์กรอิสระ หรือเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารของภาครัฐ อาจจะมีโครงสร้างที่แตกต่างกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกฎหมาย ความเป็นมาของการกำกับดูแลความถี่ วัฒนธรรม และทรัพยากรด้านโทรคมนาคมของชาติ แต่อย่างไรก็ตาม จะต้องครอบคลุมงานและหน้าที่ความรับผิดชอบทั้ง 10 ข้อ ดังที่กล่าวมาแล้ว ซึ่งงานต่างๆอาจถูกแบ่งออก แยกหน่วยงานย่อยเพื่อมอบหมายให้รับผิดชอบตามความเหมาะสม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดขององค์กร ซึ่งรูปต่อไปจะแสดงระบบการบริหารคลื่นความถี่ของชาติ บนพื้นฐานภาระงานและหน้าที่รับผิดชอบ รูปแสดงระบบการบริหารคลื่นความถี่ระดับชาติตามมาตรฐาน ITU ระบบการบริหารคลื่นความถี่ของชาติในบนพื้นฐานภาระงานและหน้าที่รับผิดชอบ ระบบการบริหารคลื่นความถี่ของชาติในบนพื้นฐานภาระงานและหน้าที่รับผิดชอบมีงานย่อยซึ่งสามารถอธิบายพอสังเขปได้ดังนี้ วางแผนและออกกฎระเบียบ ในการบริหารคลื่นความถี่ จัดทำและพัฒนาตารางกำหนดความถี่วิทยุ การจัดสรรความถี่วิทยุและการอนุญาตให้ใช้ความถี่วิทยุ ความสัมพันธ์ระหว่างค่าธรรมเนียม และกระบวนการ การบริหารคลื่นความถี่ การจัดทำมาตรฐานข้อกำหนดและการอนุญาตให้ใช้ และนำเข้าอุปกรณ์ การติดตามดูแลเฝ้าระวัง การบังคับใช้กฎระเบียบการใช้ความถี่ สร้างความร่วมมือในระดับสากล สร้างความร่วมมือในระดับภูมิภาค วางแผนและออกกฎระเบียบในการบริหารคลื่นความถี่ หน่วยงานด้านบริหารความถี่จะต้องพัฒนาแผน กฎระเบียบและนโยบายโดยต้องพิจารณาจากมิติต่างๆ เช่น เทคโนโลยี สังคม เศรษฐกิจ และสภาวะทางการเมืองของประเทศ โดยมีผลผลิต ที่สำคัญคือนโยบายและแผนการกำหนดความถี่วิทยุ ในการให้บริการทุกรูปแบบ ซึ่งนโยบายและแผนดังกล่าวเมื่อถูกนำไปใช้ ต้องสามารถสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดการใช้งาน เพื่อสาธารณะและเพื่อภารกิจภาครัฐอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งต้องมีแนวทางในการร่วมใช้ ความถี่อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ซึ่งมีปัจจัยที่ต้องพิจารณา ในการวาง นโยบายและแผนการกำหนดความถี่วิทยุดังนี้ ประโยชน์และความต้องการของสาธารณะและภาครัฐ ข้อพิจารณาทางเทคนิค เช่น ขนาดความกว้างของสเปกตรัม ความแรงของสัญญาณ ระดับสัญญาณรบกวน และชนิดของเทคโนโลยี ที่จะเลือกใช้เป็นต้น อีกทั้งรวมถึงคุณสมบัติการทำงานของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น ขีดจำกัดในด้านต่างๆ เช่น Output Power Spurious Emission ชนิดของสายอากาศ เป็นต้น จัดทำและพัฒนาตารางกำหนดความถี่วิทยุ การพัฒนาตารางกำหนดความถี่วิทยุจะต้องมีฐานมาจากความรู้เกี่ยวกับสถานะในปัจจุบันของการจัดสรรความถี่แห่งชาติ และแผนการใช้ความถี่ในอนาคต ซึ่งใช้แนวทางจากตารางกำหนดความถี่วิทยุของ ITU ในภูมิภาคนั้นๆ แม้ว่าประเทศต่างๆ ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามตารางกำหนดความถี่วิทยุของ ITU ทุกประการ แต่ก็มีเหตุผลที่สำคัญหลายประการที่ควรปฏิบัติตาม ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ อุปกรณ์ที่มีการผลิตและใช้งานในภูมิภาคต่างๆ จะผลิตตามคุณสมบัติตามข้อตกลงของ ITU หากปฏิบัติตามกรอบของ ITU ก็จะทำให้สามารถหลีกเลี่ยงและลดสัญญาณรบกวนได้ต่ำที่สุด การให้บริการในด้านการเดินอากาศ การเดินเรือ และการให้บริการสื่อสารดาวเทียม จะมีการกำหนดใช้ความถี่ที่ตรงกันกับทุกประเทศทั่วโลกเพื่อหลีกเลี่ยงคลื่นรบกวน ตารางกำหนดความถี่วิทยุ จะช่วยแสดงข้อมูลโดยละเอียดว่าความถี่ได้ถูกใช้งานในช่วงความถี่ใดบ้าง รวมถึงการใช้งานบนภาคพื้นดินและอวกาศ โดยทั่วไปแล้ว ผู้ได้รับใบอนุญาตในการใช้ความถี่มักจะต่อต้านการเปลี่ยนแปลงในการกำหนดและจัดสรรคลื่นความถี่ใหม่ เพราะจะทำให้การดำเนินกิจการหยุดชะงัก จนอาจทำให้สูญเสียจำนวนลูกค้า อีกทั้งอาจต้องมีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนอุปกรณ์ และต้องผ่องถ่ายลูกค้าจากบริการด้วยอุปกรณ์เดิมสู่การใช้งานด้วยอุปกรณ์ใหม่ อีกทั้งยังต้องปรับกระบวนการในการดูแลรักษาอุปกรณ์ใหม่ ต้องมีการฝึกอบรมพนักงานเพื่อการดูแลรักษาอุปกรณ์ใหม่ให้อยู่ในสภาพการใช้งานที่สมบูรณ์อีกด้วย อย่างไรก็ตาม หากการดำเนินการเป็นไปด้วยความโปร่งใสและมีการจ่ายค่าทดแทนเพื่อให้ได้อุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้น ก็อาจประสบความสำเร็จในการกำหนดและจัดสรรคลื่นความถี่ใหม่ได้อย่างราบรื่น ในการใช้ความถี่ของหน่วยงานความมั่นคงของรัฐ มักจะมีการร้องขอความถี่มากกว่าที่มีให้ จนไม่สามารถดำเนินการให้เป็นไปตามตารางกำหนดความถี่วิทยุของ ITU ดังนั้นจำเป็นต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ และต้องมั่นใจว่าความถี่ที่ขอนั้นได้ถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด และต้องไม่ขอไว้เพื่อเก็บไว้ เพื่อการใช้งานในอนาคต การจัดสรรความถี่วิทยุ และการอนุญาตให้ใช้ความถี่วิทยุ การจัดสรรความถี่วิทยุเป็นการดำเนินงานตามวงรอบปกติ โดยทำการวิเคราะห์เพื่อเลือกความถี่ที่เหมาะสม สำหรับระบบสื่อสารวิทยุ และทำการประสานงานเพื่อเสนอการจัดสรรความถี่วิทยุ ให้บรรจุไว้ในตารางกำหนดความถี่วิทยุต่อไป โดยองค์ประกอบของงาน ในการจัดสรรความถี่วิทยุนั้นประกอบด้วย การออกใบอนุญาต ซึ่งต้องอ้างถึงกฎหมายระเบียบ ประกาศ และกระบวนการที่เกี่ยวข้อง เมื่อมีปัญหาการรบกวน ตามบริเวณแนวชายแดน การประสานงานความถี่ในระดับนานาชาติก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งต้องปฏิบัติตามกระบวนการและข้อเสนอแนะของ ITUR ในกระบวนการจัดสรรความถี่วิทยุ สิ่งที่สำคัญยิ่งอีกประการหนึ่งคือ การบันทึก การร้องขอ และการอนุญาตการใช้คลื่นความถี่ ต้องมีการเก็บรวบรวมไว้เป็นข้อมูลอ้างอิงในอนาคต การบริหารจัดการขององค์กรบริหารความถี่บางแห่ง เลือกวิธีการติดตามดูแล เฝ้าระวังการใช้ความถี่ ในการระบุว่า มีการใช้ความถี่หรือไม่ เพื่อเป็นการบันทึกไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการประเมินการใช้ความถี่ต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างค่าธรรมเนียมและกระบวนการการบริหารคลื่นความถี่ คลื่นความถี่วิทยุเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ถือว่าเป็นสมบัติที่มีค่ายิ่งของชาติ ซึ่งควบคุมโดยรัฐบาล ความท้าทายของภาครัฐคือความสำเร็จในการถ่วงดุลระหว่างการพัฒนานโยบายและความต้องการในการใช้งาน ดังนั้นการกำหนดค่าธรรมเนียมจึงเป็นประเด็นสำคัญยิ่งของกระบวนการการบริหารคลื่นความถี่ ชนิดของค่าธรรมเนียมแบ่งเป็น 5 ประเภทคือ Application Fee คือค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายเมื่อยื่น ความประสงค์ที่จะขอรับใบอนุญาตการใช้ความถี่ Construction Permit Fee คือค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายเพื่อได้รับอนุญาตในการสร้างและดำเนินการโครงสร้างพื้นฐานหรือเครือข่ายใหม่ Spectrum Usage หรือ Regulatory Fee คือค่าธรรมเนียมประจำปี หรือรูปแบบอื่นที่กำหนด ที่ได้จากการคำนวณการใช้ความถี่ตามหลักการและกฎหมายที่กำหนด Operator Certificate Fee คือค่าธรรมเนียมเพื่อการได้รับ อนุญาตในการดำเนินกิจการในฐานะผู้ให้บริการหรือ Operator Administrative Fee คือค่าธรรมเนียมในการดำเนินการในกระบวนการให้ใบอนุญาต หากไม่ได้ถูกรวมไว้ใน Application Fee ค่าธรรมเนียมต่างๆ เหล่านี้ไม่ถือเป็นภาษี และการคิดค่าธรรมเนียมในแต่ละประเทศก็มีความแตกต่างกัน ทั้งวัตถุประสงค์ และลำดับความเร่งด่วนในค่าธรรมเนียมต่างๆ การจัดทำมาตรฐานข้อกำหนด และการอนุญาตให้ใช้และนำเข้าอุปกรณ์ ข้อบังคับวิทยุสากล Radio Regulation หรือ RR ได้มีข้อกำหนดคุณสมบัติทางเทคนิค เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการรบกวน โดยมีข้อกำหนดทางด้านคุณสมบัติของอุปกรณ์ Equipment Characteristic เพื่อบ่งบอกถึงมาตรฐานขั้นต่ำของเครื่องรับ ส่ง หรืออุปกรณ์อื่น ๆ และยังมีกำหนดกระบวนการมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง ข้อกำหนดมาตรฐานของอุปกรณ์สามารถพัฒนาในระดับประเทศ ภูมิภาค และระดับสากล โดยมักจะอ้างอิงถึง ITUR โดยมาตรฐานทางเทคนิคครอบคลุมในหลายด้าน เช่น ประสิทธิภาพของระบบ System Performance และสอดคล้องทางแม่เหล็กไฟฟ้า Electromagnetic Compatibility ซึ่งเป็นสิ่งที่การบริหารคลื่นความถี่จะต้องคำนึงถึงเป็นลำดับแรก ในปัจจุบันมีมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพของระบบ และความสอดคล้องทางแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก ที่มีอยู่ในมาตรฐาน ITU และ International Special Committee on Radio Interface หรือ CISPR ซึ่งมาตรฐานเหล่านี้ได้ถูกนำมาใช้ในประเทศต่างๆ ทั่วโลก อีกทั้งในหลายประเทศก็มีการจัดทำมาตรฐานของตัวเอง เช่น European Telecommunication Standards Institute หรือ ETSI หรือ FCC เป็นต้น กิจกรรมและการดำเนินการที่สำคัญคือ การระบุความต้องการ